ไหนใครมีทีมขาย นะคะในองค์กรแล้วบ้างใครมีทีมขายในองค์กรแล้วบ้างนะคะถามนิดนึงใครมีทีมขายในองค์กรแล้วบ้างคะ องค์กรคืออะไรองค์กรคือทีมงานของเรานะคะตอนนี้เนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยก็ได้เรียนนะคะเรียนช่วงเที่ยงนะคะเที่ยงครึ่งนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเป็นเวลา30นาทีนะคะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย30นาทีถามว่าเราเรียนนะคะกี่ชั่วโมงนะคะก็เฉลี่ยกี่ชั่วโมงคะ4วันก็2ชั่วโมงใช่ไหม2ชั่วโมงครึ่งนะคะใน1สัปดาห์เรียน2ชั่วโมงครึ่งใน1สัปดาห์กลางคืนนะคะก็มีเรียนอีกนะคะกลางคืนเนี่ยสอนประมาณเกือบ1ชั่วโมงอีก2วันวันจันทร์ถึงวันศุกร์อันนี้เฉพาะที่พี่บ๊วยกับพี่สุสอนนะคะก็อีก2ชั่วโมงรวมทั้งหมดเรียนทั้งหมด4ชั่วโมงครึ่งนะคะ4ชั่วโมงครึ่งแล้วก็มีซูมนะคะ All Team Meeting นะคะอีก1ชั่วโมงต่อวันนะคะอยู่ที่นะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะที่เราเรียนกันเนี่ย ก็ราวๆอยู่ที่5ชั่วโมงนะคะแสดงว่าเมื่อกี้4ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมคะบวก5ชั่วโมงที่เราเรียนก็เป็น9ชั่วโมงครึ่ง9ชั่วโมงครึ่งนะคะยังไม่รวมกับ ที่เราได้มีการส่งข้อมูลต่างๆในห้องไลน์กลุ่มต่างๆแสดงว่าธุรกิจนี้นะคะเฉพาะแค่พี่บ๊วยพี่สุสอนนะคะแล้วก็ความรู้ที่เราเสิร์ฟถึงมือถือคุณอยู่ที่นะคะเฉลี่ยนะคะตอนนี้อย่างน้อยอย่างต่ำนะ9ชั่วโมงครึ่งนะคะ9ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์ยังไม่รวมที่บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะทำข้อมูลข่าวสารให้คุณทั้งหน้าเพจ Facebook YouTube นะคะแล้วก็ช่องทางที่เรียก Facebook Live อีกนะคะรวมถึงพี่บ๊วยเนี่ยทำเป็นคลิปวิดีโอให้ด้วยนะคะเวลาที่เราเรียนกันเสร็จในบางหัวข้อเนี่ยพี่บ๊วยก็จะเริ่มอัดวิดีโอให้แล้วถ้าพี่บ๊วยอยู่ออฟฟิศนะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอให้คุณไปเรียนย้อนหลังได้นะคะ คำถามก็คือว่า นะคะ เนื้อหาการสอนงานในความรู้ธุรกิจตอนนี้ที่ให้คุณเยอะไหมคะ เยอะไหมคะ เยอะแล้วเนาะเยอะใช่ไหมคะคำถามก็คือเริ่มเยอะแหละคำถามนะเริ่มนะคะการเรียนรู้เริ่มเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะทีนี้นะคะเยอะค่ะ <laughs> จนบางคนตามไม่ทันใช่ไหมคะเพราะว่าเนื้อหาต่างๆเยอะมากๆเลยนะคะใช่นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเรานะคะ หาคนใหม่มาในธุรกิจนะคะหาคนใหม่นะมาในธุรกิจ เราควรจะทำไงกับเขาคะ ช่วยคิดหน่อยสิ ถ้าเราหานะคะคนใหม่มาในธุรกิจเราควรจะทำยังไง ตามไม่ทันนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะที่ตามไม่ทันเพราะว่าพี่บ๊วยเองก็ยังตามไม่ค่อยทันเลยค่ะถึงต้องมีพี่สุมาช่วยกันไงคะเราถึงต้องมี เพื่อนๆนะคะในธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่บ๊วยพี่สุนะคะรวมถึงสมาชิกหลายๆท่านนะคะมาช่วยกันติดตามข่าวสารต่างๆนะคะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยแม่ทีมก็ตามไม่ทันนะแล้วบางอย่างเนี่ยความรู้เนี่ยที่ได้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นความรู้จากการที่เรา เรียกว่าประสบการณ์เช่นการลงมือทำก่อนแล้วเจอปัญหาแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าขบวนการการเรียนรู้คำถามนะให้เราช่วยคิดนะตอนนี้คนมาทั้งหมด18คนนะคะที่คนสามารถพิมพ์ได้นะใครขับรถอยู่ก็ไม่ต้องพิมพ์นะคะถามก็คือว่าแล้วถ้าเกิดวันนี้เนี่ยนะคะข้อมูลข่าวสารเยอะขนาดเนี้ยนะคะเราจะมีวิธีการยังไงคะที่จะให้คนเนี่ยค่ะสามารถที่จะเรียนรู้ได้หรือว่าเราจะมีวิธีการดูแลทีมขายยังไงคุณคิดว่ายังไงถ้าวันนี้ข้อมูลต่างๆมันเยอะ นะคะทำไงดีที่วันนี้เรารู้คนเดียวไม่ไหวละเราก็ต้องให้คนอื่นมารู้เหมือนเราใช่ไหมคะเราจะมีวิธีการยังไง ในการให้เขาเนี่ยรู้เหมือนเรา เขาก็จะได้ไหมคะทำงานเองได้นะคะหนึ่งเขาทำงานเองได้นะคะสองเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะเรียกว่าทำงานได้คล่องขึ้นรวดเร็วขึ้นถูกไหมนะคะถูกไหมคะนะคะนี่คือวิธีการนะคุณคิดว่าเราต้องมีวิธีการยังไงแล้วคำถามนะคะต่อไปคือถ้าวันนี้ นะคะถ้าวันนี้อย่างที่พี่บ๊วยมักจะพูดสม่ำเสมอเนาะนะคะถ้าวันนี้นะคะ เรานะคะ มีเวลาจำกัดทุกคนจะมีเวลาในการทำงานจำกัดหมดรวมถึงเวลาพักผ่อนก็จำกัดถูกต้องไหมเวลาว่างทุกคนมีจำกัดเวลาทำงานทุกคนมีจำกัดถูกไหมคะในหนึ่งวันมี24ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีเวลาทำงานให้มากขึ้นเราจะทำยังไง เป็นคำถามนะหนึ่งนะเราอยากมีเวลาทำงานให้มากขึ้นอันนี้คือสำหรับคนที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยงานยุ่งมากๆเลยอันนี้คือคำถามนะคะ เราจะทำยังไงกับอีกคนนึงบอกว่า อยากมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นจะไม่เหมือนกันนะคนที่ใช้คำถามว่าอยากมีเวลาทำงานมากขึ้นแสดงว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนอะไรคะบ้างาน <laughs> ใช่ไหมคะคนที่บอกว่าอยากมีเวลาทำงานมากขึ้นอยากได้เวลาวันละ48ชั่วโมงเลยจะได้มีเวลาทำงานมากขึ้นพวกนี้เราเรียกว่าพวกกลุ่มบ้างานนะทำแต่งานค่ะเห็นไหมนี่คือการพูดไงการพูดและการคิดพูดคิดออกมาเป็นการกระทำใช่ไหมคะไหนใครเป็นคนกลุ่มนี้บ้างว่าอยากมีเวลาทำงานมากขึ้นไหนกดหนึ่งมา กลุ่มที่สองนะกลุ่มที่สองนะอยากมีเวลาพักผ่อนเยอะๆจังเลยอยากไปเที่ยวใครเป็นเบอร์สองต้องถามก่อนใครเป็นเบอร์หนึ่งคืออยากมีเวลาทำงานเยอะๆ ไม่เอาหนึ่งกับสองนะคุณต้องเลือกอยู่ข้างใดข้างหนึ่งก่อนแล้วจะบอกวิธีแก้ปัญหาให้นะระหว่างที่รอนะ ใครอยากมีเวลามากขึ้นฉันจะได้ทำงานเยอะๆเลยนะคะอยากมีเวลา48ชั่วโมงได้ทำงานเยอะๆนะคะกับสองนะ วันนี้ อยากมีเวลาว่างเยอะๆจังเลยจะไปเที่ยวแล้วคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่อะไรคะ ฉันมีงานนะคะแต่ฉันไม่อยากทำงานฉันอยากเที่ยวแล้วฉันอยากอยู่แบบพักผ่อนใช้ชีวิตกับ slow life ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะถูกไหมมันไม่เหมือนกันคนที่บอกว่าอยากจะมีเวลาเพื่อทำงานเยอะๆกับคนที่บอกว่าอยากมีเวลาเพื่อจะเที่ยวอ่ะแค่คิดก็ต่างแล้วนะไม่ยกตัวอย่างให้นะอันนี้คือใครคะคนนี้คือใคร คนนี้คือใครคะรู้จักไหม นะคะคนนี้คือพี่บ๊วยนะคะแล้วก็มีคนออกจากกลุ่มไปเรียบร้อยนะคะ <laughs> อดเลยนะคะเขาอดรู้เลยนะคะว่าพี่บ๊วยจะบอกว่าอะไรคนนี้คือพี่บ๊วยถูกไหมนะคะพี่บ๊วยบอกว่าถ้าวันนี้เราจะทำงานให้ smart เราต้องทำงานยังไง ทำงานให้ smart นะคะพี่บ๊วยจะเป็นคนที่อยู่ฝั่งเบอร์2ค่ะเบอร์2ก็คือกลุ่มคนที่เรียกว่าฉันอยากมีเวลาเยอะๆนะคะฉันอยากไปเที่ยวนะคะฉันอยากใช้ชีวิต slow life นะคะฉันอยากใช้ชีวิตแบบที่เรียกว่าไปไหนก็ได้ทำงานที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็ออกแบบชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ได้อันนี้คุณคือเบอร์2คือคนที่อยากจะมีอิสระภาพเขาเรียกว่าอิสระทางด้านเวลานะคะมีชีวิตที่เรียกว่าไม่ต้องมีใครมาบังคับนะคะทำงานที่ไหนก็ได้จะตื่นกี่โมงก็ได้จะทำงานวันไหนก็ได้แต่รายได้เข้าตลอดอันนี้คือพี่บ๊วยนะทีนี้มาดูคนต่อไป คนนี้คือใครคนนี้คือน้องสาวพี่บ๊วยนะคะน้องสาวพี่บ๊วยนะแต่น้องสาวพี่บ๊วยเขาจะเป็นเบอร์1ค่ะเขาจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งคนนี้น้องสาวพี่บ๊วยเขาเป็นคนกลุ่มที่1กลุ่มที่1เนี่ยเขาจะเป็นคนแบบนี้เวลาเขาเจอพี่บ๊วยนะเขาจะบอกกับพี่บ๊วยเสมอว่านะคะแอบนินทาน้องนะเขาจะบอกกับพี่บ๊วยเสมอว่าเขาอยากจะมีเวลาสักวันละ48ชั่วโมงค่ะ พี่บ๊วยถามว่าจะเอาไปทำไมเวลาเยอะแยะเขาบอกว่าเขาจะทำงานเยอะๆเลยเขาแบบเวลาทำงานเขาไม่พอเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตมันก็ต่างกันนะพี่บ๊วยบอกว่าพี่บ๊วยอยากมีเวลาว่างเยอะๆนะคะพี่บ๊วยไม่อยากทำงานทุกวันทั้งวันแต่พี่บ๊วยว่าโอเคฉันทำงานแค่เวลานี้ทำสโคปงานอยู่แค่นี้แล้วเวลาที่เหลือไปใช้ชีวิตกับเรื่องอื่นๆนะคะไปใช้ชีวิตกับเรื่องอื่นเช่นเราไปทำงานที่ร้านกาแฟก็ได้ไม่ต้องอยู่กับ งานประจำบนโต๊ะเราเอาเวลาไปเช่นเราไปผ่อนคลายไปออกกำลังกายนะคะไปทำในสิ่งที่เราชอบเช่นไปเที่ยวนะคะไปดูไปศึกษาหาความรู้ในคอร์สสัมมนาต่างๆไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คนที่อยู่เบอร์หนึ่งเนี่ย นะคะก็จะเป็นพี่เบิร์ดเป็นคนกลุ่มที่2ไงหาเวลาให้กับตัวเองเปิดโอกาสตัวเองแต่คนเบอร์2เนี่ยนะคะคืออย่างน้องสาวพี่บ๊วยเนี่ยจะเป็นเบอร์1ใช่ไหมก็คือเขาจะเป็นคนที่ชอบหาแบบเวลาทำแต่งานคือไม่ไปพักผ่อนนะทำแต่งานทีนี้ถามว่าเบอร์1กับเบอร์2นะคะมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เป็นสาระสำคัญก็คือทำยังไงที่เราจะสามารถนะคะมีเวลามากกว่าคนอื่นเขาทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งเบอร์1เบอร์2มีเรื่องเดียวค่ะคุณจะต้องนะคะหาคนให้ได้มาช่วยคุณทำงานสร้างคนสร้างองค์กรสร้างทีมเขาเรียกว่าการฝึกคนการสอนคนถ้าคุณสามารถที่จะฝึกคนหรือว่าสอนคนให้เขาเป็นเหมือนเราได้หรือให้เขาทำนะคะทำแบบเราได้นะคะเช่นในธุรกิจประกันภัยอะค่ะของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องเหมือนกับเราใช่ไหมคะคืออะไรคะหนึ่งต้องรู้จักวิธีการสมัครสมาชิกเป็นนะสมัครสมาชิกเป็นสองต้องอะไรคะเขาก็ต้องไปบอกต่อคนให้เป็น นะคะก็ต้องไปบอกต่อกับคนให้เป็นว่าธุรกิจศรีกรุงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาทำธุรกิจเนี่ยแค่แนะนำคนหนึ่งคนมาติดตัวเนี่ยเขาก็จะมีรายได้ค่าแนะนำแล้วยอดขายทั้งองค์กรของเขาก็จะส่งผลดันใช่ไหมคะให้องค์กรขึ้นทั้งทีม นะคะเป็นเสมือนกับว่าทุกคนช่วยกันทำงานทั้งหมดเลยนะคะเป็นเสมือนทุกคนช่วยกันทำงานทั้งหมดนะคะเมื่อเราฝึกคนสอนคนแล้วใช่ไหมคะเรามีกระบวนการการเรียนรู้เรียกว่าระบบก็คือการให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของกระบวนการเรียนรู้ก็คืออะไรคะฝึกอบรมนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะในห้องเรียนของบริษัทห้องเรียนจริงๆเราเรียกว่าคอร์สเรียนสดนะคะกับนะคะการเรียนออนไลน์เนี่ยตอนนี้ทุกคนกำลังเรียนออนไลน์อยู่นะคะเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเรียนใน Line Meeting นะคะหรือว่าจะเรียนใน Line นะคะ Line Meeting หรือว่าจะเรียนใน Zoom Meeting ทุกอย่างคือกระบวนการที่อยู่ในบรรยากาศของการฝึกอบรมทั้งหมดดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถนะคะนำพาคนนะคะให้มาอยู่ในกระบวนการฝึกอบรมทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดภาพนะคะของการฝึกคนสอนคนแล้วก็สร้างคนให้เหมือนเราดังนั้นแสดงว่าอะไรคะถ้าคุณบอกว่าคุณอยากมีเวลาอิสระเพิ่มขึ้นสักวันละ1ชั่วโมงใช่ไหมคะคุณก็ไปสร้างคนนะสัก1คนให้เขาคิดเหมือนเรานะคะแล้วก็รักธุรกิจเหมือนเรานะคะแล้วก็ให้เขาเนี่ยส่งงานเป็นเหมือนเรานะคะเท่านี้เองนะคะคุณจะมีเวลาเพิ่มขึ้นอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงทันที นะคะเพราะอะไรคะเราสามารถส่งต่อในเรื่องของอะไรคะความสำเร็จที่เราทำมีรายได้กับศรีกรุง นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Passive หรือว่า Active กับศรีกรุง Active ก็คือเราออกหาตัวแทนเราส่งงานให้กับบริษัท Passive ก็คือเราสร้างทีมขายสร้างตัวแทนให้เป็นเหมือนเราบริษัทจ่ายค่าสอนงานให้กับทีมขายโอเคไหมอันนี้ทุกคนเข้าใจภาพแบบชัดๆเนาะ